สบายดีท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับสองของแม่น้องนิต้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าพี่กันอุ้มน้องอุ้มน้องเนี่ย
โอ้ ย อุ้ยมา
อ่ามื้อนี้มื้อนี้ได้ได้ล้านอีกแล้วนั่งน้ำยาเกิดลูกเนาะมา เพิ่นอันนั้นเมื่อวานนี่บ่เห็นเพิ่นเมิดมือ
มันมาอยู่ในนี่บ่จ้ะ
มันเกิดสามโต
นี่ไปเบิ่งลูกน้ำยาปะ
สามเพนตัวหนึ่งในใน
หาเพิ่นบ่เห็นคือว่าเพิ่นเสียบ่เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเด้อน้ำยามาเกิดลูกอยู่หลังเนาะ
เขาไปเขาไปเอาลูกจ้ะ
ใช่ร้าน
เยอะหลาน
จักโต
สี่น่าจะสี่
ของมันหน่อยข่อยกำลังหูมันผิวผาหวานนี่
พออยู่หูจะโดนแล้วเห็นของมันบางใหญ่ๆนะ
ใช่
หาอยู่
อยากมาที่อยู่บัวกินนมนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย
อย่าออกมา
เอามาให้เบิ่งแหน่
เออ เขาไป
โอ้ย
เขาไปหาลูกหาหลานจ้ะ
ใส่ละลูกมันฮะ
อยู่ไหนอีกบ่
โอ้ยเป็นเรื่องผักว่ะ
อยู่เลยใส่
เออเห็นเป็นเงิน เอาให้ม้ามาอยู่ด้วยซะ
เออโอ้
โอ้ย
เพื่อนอะไรนี่แม่
ตาเส้นหมูให้น้องเนี่ย
แต่ย่านนะบิ๊ก โอเลย
นี่นั่งน้ำทิพย์
อันนี้ก็กำลังบิดลูกกันเนี่ยอันนี้
นั่นแหละ
ลูกว่าจะเกิดลูกได้บ่
ตาไปอยู่ไหน
สีเดียวอ่อนโต
เอาอีกมัน
เยอะดาเส้นหมูแล้วว่าดาโอเลย
โอเล
เขียวเขียวๆอยู่
มาแม่บอบบี้
สี่ตัว
ซีโต้มันบอก
สีเดียวเบิดปี
เย้
เยอะไซส์สีเนี่ยสีหยังเบิ่งเนี่ย
สีเดียวบนสีสีเดียวบนสีผม
เอามาให้เบิ่งเนี่ย
กุย
โอ้ดิ
กุยอยู่
มึงอย่าเขาไปหาลูกเขาบักอันนี้
อี
โอ้อีอันนี้โอ้ย
จับลูกมันมาเบิ่ง
นี่
เด้มาพี่เบิ่งเด้สาวน้ำยากับเบิ่ง
ยาเข้าไป
โอเลยเด้สาวน้ำยากับลูกเพิ่นซีโต
มันจะเป็นเฮือนมันเลยทีนี้
อืม
เออพอดีเฮือนเพิ่นเลย
สมพอหาอีหยาดบ่เห็น
มันมาอยู่ได้นี่
อืม
เยอะเพิ่นมาหลักร้อยเกิดลูกซีโตอยู่นี่ จัดเนาะโอ้บ่มี
จ่ายเนาะ
ใส่
อย่าเข้าได้ตะดะ
บ้านเขาเพราะมันได้เหือนมัน
เอาไปเจ้า
ดีคือกันเจ้าซอง
เด้ลูก
เหือนมัน
เห็นมันเนาะ
มันปอนหัวออกมาบ่
เรียบร้อยใช่ปะ
เยอะสาวน้ำทิพย์น้ำยาด
เอาลูกแน่เอาลูกแน่
โอ้มันสิสวบเด้อค่ะ
เออ มันห่วงลูกมันเด้อวันด้า
เออ ไปไปไปออกออกออก
ไปให้เพิ่นพักผ่อน
อีอันนี้นี่วะ
เยอะสมาสิได้ล้านแท้ยาด้า
ยา ยาเอาหรือไม่
เอา
บ่
ยา
ปะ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 
มาสีให้
มาสิให้
สมาได้ร้านแท้ Mẹ น้องนิตานี่
โอ้มาอยู่เพื่อนเลย
ผู้ที่สิบปลายโต
เออ
บ่ฮอดสิบ
หันกะสี่
โอ๊ยโอ๊ย
ตัวนั้นหกแล้วก็ตัวนี้อีก
สี่
สี่ผู้ที่เป็นสิบแล้วก็แม่มันอีกสองตัวผู้
แล้วก็แม่มันอีก
เออ
สิบสอง
ที่เป็นสิบสองมาสิบสองตัว
บักแคมเบะอีก
เออบักเคมเบสิบสามบักเคมเบะนั่นสิบสาม
ไปย่างย่างออกออกไปให้มันอยู่
วันหน้าอีกก็บ่อยากไป
นี่เนาะ
นี่เด้ของเนี่ยเอาไปเห็ดไหมากันไหนของวันหน้าเด้นี่
เออ
เรื่อง
คอกกันนะฮะ
ของวันหน้าได้ค่ะ
เรื่องเล่าวของเพื่อนบาวบิ๊กเนาะ มีคอนเทนต์ตลอดนะมือว่านี่ก็มาตกอะนะ
เมื่อวานมาโต๊ะมุยมาเกิดลูก
เออมือนี้มาเกิดลูก
สิบสามโตมา
ไอ้บิ๊ก จะมีความรู้สึกจังไดที่เจ้าได้ล้านมาเพิ่มอีกสี่โตว
เพิ่นยังเบิ่งในกล่อง
ให้ได้มาบอกจะเอาให้
เยอะ
มันหลายโพด
แมนค่ะ
สิบสามโต
สิบสองโตสิบสามกับบักแคมเบะ
แต่บักเข้มเบะนี่พอวิ่งบ่หายบ่
อืม
เยอะอ้าวนี่เนาะเรื่องเล่าวแม่น้องนิตา
เข้มเบะไป
น้ำพ้นตามมาคง
ก็ลองไปเฮ็ดของกินอยู่ ไอ้บิ๊กตื่นมาแล้วว่าไปส่องเบิ่งผู้ที่เห็นเนาะ
ไปเบิ่งอยู่สองเสือปูเนาะ
เออ
ออกตลาดน้ำพ้นตามหุงคือสิเสีย
คลิปออกตลาด
อยากให้ไปอุ้ม
ปะวะ
เย
นะ
แซ่บแซ่บแต่ว่ามัน
้
สรุปอะ
อยากเข้มๆหน่อยหนึง
เอา
มาเอาให้อุ้ม
ไปเนาะพากินข้าวก่อนทุกคน
มาเอาให้อุ้มสรุปอะ
นี่กับ
มันอยากให้อุ้ม
ซีมือข่อยได้นี่ เย
มือสปู
้
ตามเมียนาโต้เนี่ย
แม่มันสิกัดเพิ่นเลยนะเลย
กินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะทุกคนเนาะ
เอาเลย
เอาคำเบกัดก้น
เพิ่นอยากได้ลูกม้าหน่อย โอ้ย
เอาแคมเบกัดก้นวันด้าว่ะ
พออยากให้เพิ่นเขามาพออยากเพิ่นมาการเพิ่นเพิ่นบ่อยากเขา
แคมเบอย่าเฮาเบ
ก็เลยให้
กินข้าวบอบิ๊ก
อะไร
เอาเนาะทุกคนเฮาสิขอโตวไปกินข้าวก่อน
ว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปอีกแล้วมื้อนี้
เออ
ก็ได้ถ่ายอีกมาเกิดลูก
มันยังว่ามีแต่คอนเทนต์เฮือนเจ้า
ก็ได้ถ่ายมาเกิดเนาะตัวนั้นเกิดได้สองเดือนตัวนี้ก็เกิด
เออ เอาขอโตวไปกินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ
สิบสามตัว
โอ้ตัวนี้ฮี
อุ้ยแต่อยา
ยัดอูถูกัน
ตัวนี้เด้เบิ่งก่อนตัว
เบิ้งตัวนี้เด้ ตัวผู้หรือตัวแม่ว้ายตัวผู้
เอาไปสองตัวเอาไปเออผู้ดีเลย
จับตะ
เอาไปห้ำหน่อย
สองตัว
จับอุ้มพ้น
อืม
เอา
บอลูกกระบอก
เอาใส่ในนี่
เอา
เอาไปโลด โอ้
ก็ยาก
ย จับมาก็บ่อยากจับเว้ยเบิ่งเด้อผู้สาวบ่อยากจับมานี่
อ้า
จับใส่ในนี่ซื่อๆ
ว จับมา
บ่จับก็จับซะ
เอามาเข่าเลย
นาน
นาน
เสียไปให้ทำหน่อยสองตัวตัวผู้ก็ตัวเมเพิ่นเลี้ยงสวยกลับปะ
ออกไหมอยากที่มึง
อ่านมันโดนอ้ามันออกแล้ว
อ่ามันออกได้อ่ะ
เอาใส่ขึ้นมันได้
ออกมา มันยาก
เอาตา
โอ้ย
จับใส่วันด้าเออฮะดิ
นี่จะเป็นหยังตะ มีบ่ห้ำหันเออห้ำ
สองโตแหละถึงเลย พอเขามีสิบโตสิบสองโตคุณมาเขา
สิบสามมาเข้มเบะนะ
เยอะ
เออสิบสามโต
แล้วก็เอาไปเดี๋ยวสองโตสิบสาม
ไป่ะบาทนี้
ไปเดาบ่
อืม
จังไม่อีหยัง
นี่
เอ้า
ตอนนี้ก็สิเอาลูกของน้ำทิพย์ไปให้ห้ำหน่อยเนาะเพราะว่าห้ำหน่อยสิเลี้ยงสวยหั้นนะลูกของน้ำทิพย์
นี่เด้นี่แม่เอาตัวนี้นี่
เหลือเอาสองตัวปูมาเบิ่งให้เนี่ยปู
จ้า
เบิ่งผู้หญิงกับผู้ชายเด้อ
ไอ้นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
เอาดิ
นี่ตัว นี้สามตัวนี่เอาสองตัว
โอ้ยขอเจ้าอีกแล้ว
ตอนนี้มาหอที่ทำหน่อยเนาะ
เอานี่ลงก่อนไหนบ่
เอาเอาม้ามาฝากทำหน่อยนี่ มันละมันรับหูหูม้ากะ ตัวนี้เข้มเบะตัวนี้เบะ เบะกับหอนหอนเข้มเบะ ตัวนี้ทำหน่อยให้เพื่อนตั้งซื้อให้เองนะทำหน่อยมาเอาม้าเนี่ย
นี่ฉันขอมันด้วยบ่
โอ้ยอึกกระทึกอยู่
นี่บ่
บ่แม่
นี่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 มันหูขวมเลยรู้ไหมเอามาฝาก
อ้าวคือเป็นสีนี่
สิมือนี้เกิดอีก ลูกอีน้ำที่ลูกอีน้ำยาดเกิดอีกแล้วมือนี้
แต่ว่าสีดำ
มันมันเสียอีหลี
อ้าวมันคือรับเหรอ
รับอัดประตูให้แน่
โอ้มันสิเป็นบ่มาหลายโตน
อัดตัวนั้นอีก ค่ะถึงเครื่อง
แต่ว่าตัวสีดำ
แดงเลย
ที่ดำโยเอา
สีดำเขาเอาไปแต่
โอ้โอ้แม่นบ่
อ่ะ
เพราะว่าม้าโยเสียโยเอา
ที่ปกติมันก็ขาวเนี่ยแต่ว่ามันถือขี้ดินนะ
บ่โยเอาสีขาว
เขาเหรอมันก็เสีย
มันถือขี้ดินมันหลินที่มันตกห้อง
ที่เขาเสียแล้วมันก็เอาสีดำไป
อ้าวแม่นบ่เออสิแม่นเลยซะ
อืม
อาบน้ำให้มันใหม่เด้อตั้งซื้อมาโลด
ดูลูลาล่า
โอ้ย
เยอะโอ๊ย
ใช่ตัวผู้
แล้วก็
โอ๊ย
ลูลูลาล่า
แล้วช่วงได้ต่างใบเลยแล้วคือไหลเลยก็จะ
ลูลูลาล่า
โอ้ยลูลูลาล่า
บ่มันมานักของไทยบ่จ๊ะ
โอ้ยอาบน้ำมันก็งามเดี๋ยวคนมีคอนเทนต์กับมัน
อันนี้ลูลูอันนี้ลาล่า
อาบน้ำให้มันนี่มันก็ขาว
ลูลูกับลาล่าคือแฝดกัน
ครั้งต้องคนได้ค่ะ ต้องใช้คืนไหวแล้ว
ฮะ
คือแฝดกันนี่
ได้ของมากิน
แต่ง่วงใช่ปะแต่ข้างง่วงเสียมันเบิ่งเห็นง่วง
พ่นพ่นอยู่ลุม
ฮะ
ผมคือหลีเหวานะเอาเอาจริงๆไม่กิน
ที่ไปเบิ่ง ว่าให้ผมมีแต่หยา
มาอยู่เฮือนใหม่เด้อ
เน่เน่
ได้หลายสั่ง
อืม
เน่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 
เหมือนนี่บ่
เออ
โอ้ยหนาก็ได้บรรดากหนาคือเสือนี่ อีตัวแม่ก็ตัวผู้
อืม
คือเป็นยังวะจับหนึ่ง
มันคือแฝดกัน
ตาหัก ตาหักอย่าอย่าเห็นมันอย่ามีความมันลูก
อีลูลูบักลาล่า ลูลู
ลูลูลาล่า
ลาดู
โอเล่สั่งซื้อมาเหรอ
ลาลาเอ้ย
อืมเจิบจะคู่ใส่
ลาลา ว่าผู้ได้เป็นบักผู้ได้เป็น มันดูว่าใหญ่ก็มัน
ฝนมื้อนี้ชอบฝนที่ถ่ายคลิปแหลกเนาะถ้าไปเบิ่งเด้อ เออบ่ทันได้ตั้งถ่ายก่อนก็ได้
ทายกรตั้งตั้งเปลี่ยนกันเปลี่ยนจังได้ก็ได้ซื้อค่ะ
นี่เขาว่าตั้งตั้งแต่เฮิงอันเขาจะ
บ่มีแต่เอื้อย อันนี้น้อง
ไอ้น้อง
อ๋อต้องงมนะ
สะพนสิตำหมาก
เต็มเต็มเต็มลูลูลาลาลูลูลาโอ้ยบิ๊กลูลูลาลาเลยเต็ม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 
ม่วง เดี๋ยวสิบอกซื้อ
เออบอกเขาหน่อย
บ่ทันเพราะว่าบ่ทันได้ตั้ง
ได้ม้าใหม่อีกว่ะ
นี่เนาะเอาเพิ่นมาป้าแล้วก็สิเมื่อได้บัดนี้ ตัวนี้บ่ได้แม่นเนาะ ตัวนี้สิเอามื้อคืน
ตัวกับป้าบอดำ
ใช่อีกตัวหนึ่งเด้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 อยู่เด้ออยู่ดีๆเด้อกระเบาทำหน่อยเด้อเดี๋ยวสอเด้อสิเมื่อป้าได้บัดนี้ เกิดใหม่อาซีโตไผอยากได้กะจ่องได้เนาะถามว่ามันป้านมเสียหายพอมาเฮามัน
ๆให้แบบฟรีๆเลยเนาะ
แม่นให้พี่
เขาจะมาเรียนดูให้มันดีค่ะนะ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเพราะว่า เอามามาให้เพิ่นแล้วก็มาดินเพิ่นได้หนึ่งสิกลับแหละ
คลิปนี้ก็จะเพื่อสำเร็จเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแม่โอแม่น้องนิต้าแน่นอนบ๊ายบาย ฝากกดติดตามคลิปอื่นในเด้อ
บ๊ายบาย